สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นคันนี้เลย เป็นรุ่น Mitsubishi นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง นะ รถ Eco Car นะคะ ปี ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะ มาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ อ่า คันนี้น่าใช้มากๆ ด้านในเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ตกแต่งบุผ้านะ สีแดงลายแบบนี้เลย คันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่งแบบเดียวกันเลย เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลตินะคะ คันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ ร้านเราไมล์แท้ไมล์จริงนะ เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงดีด้วยคันนี้ แอร์เย็นนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสาร อ่ะ คันนี้ก็นั่งสบายนะคะ คันนี้เหยียดขาได้อยู่นะ อ่ะ ไม่แคบเลย คันนี้กว้างมาก เปิดด้านหลังได้เลยค่ะ อ่ะ อ่ะ มาถึงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่เปิดออกมาจะมีช่องเก็บของแยกให้อีกด้วยอ่ะ ฝากระโปรงด้านหลังเป็นโช้คนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้วารันตีศูนย์ยังเหลือด้วย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางกันเข้ามาได้ที่รถบ้านสหยานยนต์นะ ปักหมุดเข้ามาได้เลย อยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยเส้นรัตนทิเบศร์หรือว่าจะมาทาง เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ ลงสถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะคะ ไม่ใช้เงินออกรถออกรถศูนย์บาทนะ ต่างจังหวัดเราก็มีเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยอ่ะมาถึงเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะ คันนี้เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะ ใช้ในเมืองนะคะ หรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็ได้ อ่ะ คันนี้รถสวยสภาพใหม่นะคะ เราคัดพิเศษเข้ามาแล้ว ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะค่ะ ราคาพิเศษนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรหน้าเพจ ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ